สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังมีวิธีการจัดการกับ Burnout ยังไงบ้างครับ Burnout นะครับ หรือที่เรามักจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าความเหนื่อยล้าจากการทำงาน เป็นคำที่จริงๆแล้วเกิดมานานแล้วล่ะฮะ แต่ระยะหลังจะได้ยินบ่อยมากขึ้น เพราะว่ามันเข้ากับสภาวะการณปัจจุบันค่อนข้างจะเยอะทีเดียว ก่อนหน้าที่โควิดจะเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เราก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะ งานวิจัยเรื่องของ Burnout ที่หลายๆสถาบันในระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะฮะ Harvard นะครับ ทางอเมริกาหลายแห่งก็มีการทำวิจัยเรื่องนี้เอาไว้ว่าสภาพความเครียด สภาพเศรษฐกิจสังคมในประเทศเขาเนี่ยนะฮะ มักจะก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของความเครียดจากการทำงาน ซึ่งมันสะสมมากๆเข้ามันก็จะเกิดอาการ Burnout หรือการเหนื่อยล้าจากการทำงานนั่นเอง ในอดีตเนี่ยช่วงก่อนปี สองพันสิบเก้า นะครับ คำว่า Burnout นี่มักจะ มองในมุมของว่าพนักงานเป็น เรียกว่าต้นเหตุก็คือตัวพนักงานเองเกิดความเครียด ซึ่งสาเหตุมาจากไหนนั้นเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วองค์กรจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของสาเหตุเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้หลายองค์กรเนี่ยมักจะแก้ไขปัญหาเรื่องของ Burnout เนี่ยว่าให้พนักงานเนี่ยไปหาวิธีการลดความเครียดลง ทำใจให้สบายนะครับ บางคนก็บอกอ่าให้ไปนั่งไปฝึกโยคะไปนั่งสมาธิเพื่อทำให้ระดับความเครียดของตัวเองเนี่ยลดลง เอาเข้าจริงๆในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ นะฮะ World Health Organization เนี่ยได้สรุปออกมานะครับว่า Burnout เนี่ยนะฮะเป็นโรคอย่างหนึ่งนะถือเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงจากความเครียดต่อเนื่องนะฮะ ต่อเนื่องในที่นี้ก็คือทำงานแล้วก็เครียดต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยจะเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะ Burnout ได้ ซึ่งตรงนี้ครับพอ ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดขึ้นมาแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นภาระแล้วก็เป็นความรับผิดชอบอีกส่วนหนึ่งด้วยที่ organization หรือองค์กรเนี่ยควรจะต้องเข้ามามีส่วนในการที่จะแก้ไขปรับปรุงเพื่อไม่ให้พนักงานของเราเนี่ยเกิดอาการ Burnout คือกลายเป็นว่าไม่ใช่เหมือนกับเป็น โรคภัยไข้เจ็บหรือเจ็บป่วยไม่ใช่อันมาจากงานนะครับ Burnout นี่ถือว่าส่วนหนึ่งมาจากการทำงานละนะครับ ว่านี่คือ ดับเบิลยู เอช โอ เขาเขียนนิยามไว้แบบนั้นเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือมี professor ค่อนข้างหลายคนทีเดียวนะฮะที่ทำวิจัยเกี่ยวกับ Burnout เอาไว้โดยเฉพาะในประเทศอเมริกาเนี่ยนะฮะจากทาง Harvard นะครับ จากทาง Berkeley นะฮะ จากเรื่อง ทาง Deakin University หลายคนทีเดียวนะครับที่ทำงานวิจัยอันเนี้ยแล้วเขาก็สรุปออกมาว่ามี หก สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้พนักงานเกิดอาการ Burnout ได้นะครับ สาเหตุแรกก็คือมาจาก workload นะครับก็คือ unsustainable workload แปลว่าอะไร แปลว่าพนักงานที่เกิดอาการ Burnout เนี่ยมักจะเป็นคนที่ถูกมอบหมายงานนะใส่งานแบบจัดเต็มทุกวัน โดยที่นายไม่เคยพิจารณาเลยว่า workload ของพนักงานคนนี้ณวันนี้มีอยู่เท่าไหร่ พอมีงานใหม่โผล่มาก็มอบหมายให้เฉพาะคนนี้ แล้วในยะของ workload ที่หนักเนี่ยนะฮะพนักงานส่วนใหญ่ที่ได้รับ workload หนักๆมักจะเป็นพนักงานที่มีฝีมือด้วย อันนี้งานวิจัยเขาบ่งบอกค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า key talent high potential คนกลุ่มนี้นายจ้างไว้วางใจมากนะครับก็คือเรียกว่า เชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือของพนักงาน ก็เลยทำให้เวลามีงานใหม่ๆเข้ามา ก็จะมอบหมายให้กับพนักงานกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มแรกเลยที่จะทำทำหน้าที่รับผิดชอบงานเหล่านั้น มันก็เลยยิ่งทำให้คนเก่งในองค์กรเกิดอาการ burnout ได้ง่ายขึ้น เพราะว่า workload มันเข้าหาคนกลุ่มนี้มาก ในทางตรงกันข้ามพนักงานที่ฝีมือไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้ก็มักจะไม่ค่อยมีงานทำเพราะว่านายมีความรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยไว้วางใจนะครับคล้ายๆแบบนั้นก็เลยไม่ค่อยมอบหมายฉะนั้น burnout ก็เลยระยะหลังมักจะเกิดกับคนที่เก่งมีฝีมือในการทำงาน ซึ่งตรงนี้องค์กรเองก็ต้องระมัดระวังเรื่อง workload ให้ดีนะครับ ให้ผู้จัดการเรียนรู้ที่จะมอบหมายงาน ให้มันมีความเป็นธรรมนะฮะสอดคล้องกับภารกิจ สอดคล้องกับสิ่งที่ความรับผิดชอบที่พนักงานแต่ละคนยังถืออยู่ไม่ให้มากจนเกินไปนะฮะอันที่ สอง ก็คือ งานวิจัยสาเหตุของ workload นะครับ perceived lack of control อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิด burnout ในตัวที่ สอง ก็คือพนักงานเนี่ยไม่สามารถที่จะ ควบคุมตัวเอง ไม่มีวิธีการที่จะควบคุมการทำงาน คือสุดท้ายมันเหมือนกับต้องทำไปตามครรลองไปตามยถากรรม ถูกสั่งมานะฮะไม่ว่าจะงานอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องทำตามอันนั้น ไม่มีวิธีการที่จะควบคุม คือเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้ ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ สอง ไม่ว่าจะเป็นในการทำงานนะครับที่จะมีการเมืองอะไรข้างใน ซึ่งบางครั้งพนักงานมีความมีข้อโต้แย้ง มีแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆออกไป แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แล้วก็บางแห่งนี่หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป พนักงานก็รู้ตัวแล้วว่าอ๋อในมุมของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถ้าต้องรับกับภาระรับกับความเครียดแบบนั้นไปเรื่อยๆ burnout มันก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง นะครับสาเหตุที่ สาม ก็คือ insufficient rewards for effort คือพนักงานมีความรู้สึกว่า reward ที่เขาได้ไม่เหมาะสมกับ การที่เขาเหนื่อยยากในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนนะครับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนโบนัสตามผลงานหรือแม้กระทั่ง incentive บางอย่างโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากนะครับ คือต้องอดทนกับสถานการณ์แถมยังต้องพยายามทำงานให้หนักขึ้นเพราะว่านายจ้างบอกว่าต้องอยู่ให้รอดในช่วงระยะเวลาแบบนี้โดยที่สถานการณ์ในเศรษฐกิจเองลูกค้าเองก็ค่อยๆหายไปนั่นแปลว่าพนักงานก็ต้องเหนื่อยหนักกว่าเป็นสองเท่าแต่ช่วงนี้กลับกลายเป็นว่า เเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยก็มีบางหลายหลายบริษัทที่ลดเงินเดือนเพราะว่าสายป่านยังไม่ยาวนักก็ต้องขอความร่วมมือ ขึ้นเงินเดือนบางองค์กรก็ไม่ขึ้นให้นะครับไม่มีโบนัสให้ช่วงระยะเนี่ยมันก็เลยทำให้พนักงานเรียกว่าเกือบทั่วโลกเกิดอาการ burnout มาจากสาเหตุที่ว่า reward ไม่เหมาะสมกับสิ่งที่เขาลงทุนลงแรงลงไปแต่ถ้าในภาวะปกติ เกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นแปลว่าระบบค่าจ้างของเราเนี่ยมีปัญหานะครับในการที่ทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมในแง่ของเอ่อผลตอบแทนที่เขาทุ่มเทให้กับองค์กรแต่กลับได้มาในสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าอันนี้ก็ต้องมานั่งปรับนะครับเรื่องของระบบค่าตอบแทนต่างๆให้มันลงตัวให้มากขึ้นนะครับข้อสี่ที่เป็นสาเหตุ Burnout ก็คือ lack of supportive community ก็คือเหมือนกับขาดการสนับสนุนขาดการช่วยเหลือจากกลุ่มคนรอบข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าตัวเองนะครับผู้บริหารสภาพการทำงานนี่คือข้ามาคนเดียวลุยเดี่ยวอย่างเดียวเวลามีปัญหาก็นั่งกลุ้มอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวแก้อยู่คนเดียวเวลาแก้ไม่ได้ก็ทุกคนโดนคนรอบข้างกลด่ากันไปเรื่อยๆว่าทำไมแค่นี้แก้ไขไม่ได้แต่พอพอขอความช่วยเหลือไปคนรอบข้างก็บอกไม่ใช่หน้าที่ของเขาทำไมต้องมาช่วยด้วยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือขาดการสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างในการทำงานนะครับก็จะทำให้เกิดภาวะเครียดมากขึ้นแล้วสุดท้ายก็ไปสู่ภาวะเบิร์นเอาท์ได้อันนี้คือสาเหตุที่สี่นะครับ สาเหตุที่ห้าอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุประจำเลยนะครับสาเหตุหลักด้วยซ้ำไปแต่ว่าเขาวางไว้ที่สาเหตุที่ห้าก็คือ lack of fairness คือขาดเรื่องของความเป็นธรรมอะฮะ ความเป็นธรรมในที่นี้คือไม่ใช่แค่เรื่องค่าตอบแทนนะครับความเป็นธรรมทุกอย่างเลยตั้งแต่การมอบหมายงานนะคนบางคนได้รับมอบหมายงานที่เยอะเกินบางคนไม่ได้งานอะไรเลยอยู่สบายๆกินเงินเดือนก็เยอะกว่าความรู้สึกไม่เป็นธรรมก็เกิดขึ้นอีกละ นะในแง่ของการพัฒนาถูกบางคนถูกส่งไปพัฒนาตลอดเวลาแทบจะไม่ต้องทำงานเลยอีกคนนึงทำงานงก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 แต่พอพอพูดถึงการส่งไปพัฒนาคนนี้กลับไม่เคยถูกส่งไปเลยความรู้สึกไม่เป็นธรรมก็เกิดขึ้นอีกแต่ว่าเรื่องของการพูดคุยนะเรื่องของนายที่ รักคนนู้นไม่รักคนนี้ ความรู้สึกบรรยากาศต่างๆที่มันมีการเมืองภายใน ความรู้สึกต่างๆที่มันมีการเลือกปฏิบัติ มีการเล่นพรรคเล่นพวก พวกนี้นะครับ lack of fairness มันจะเกิดขึ้นกับความรู้สึกของพนักงาน ถ้าถูกสะสมมาเรื่อยๆ นานๆเข้าเรื่องของ burnout ก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่ ห้า สาเหตุที่ หก ก็คือเรื่องของ mismatches value and skill คือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าตัวค่านิยมทักษะของ พนักงานคนนั้นเนี่ยไม่ match นะครับกับเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา งานของเขากับความสามารถเขามันไม่ไปด้วยกัน สาเหตุนี้อาจจะมีไม่เยอะในยุคปัจจุบัน แต่มันก็เริ่มมีมากขึ้น เท่าที่สัมผัสในประเทศไทยที่ผมเคยเจอมากับบริษัทต่างๆนะครับ ก็คือพนักงานในช่วงนี้ลาออกกันเยอะถูกไหมฮะ พอคนนึงลาออกงานของคนที่ลาออกก็ถูกกระจายไปยังคนที่ยังอยู่ ซึ่งบางครั้งไอ้งานของคนที่ลาออกไปเนี่ยมันใช้ทักษะบางอย่างพิเศษนะต้องมีทักษะบางบางบางอันที่พนักงานที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่มีถึงขนาดนั้น แต่สุดท้ายเขาต้องมารับผิดชอบงานที่ต้องอาศัยทักษะเหล่านั้นเนี่ยครับมันเลยทำให้เกิดเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ แล้วมันยากแล้วมันก็เครียด จะทำยังไงดี พอสะสมไปนานเข้าเขายิ่งเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยเกิดอาการที่เบิร์นเอาท์ตามมา เพราะนี่ก็คือ หก สาเหตุหลักๆนะครับที่จะทำให้พนักงานขององค์กรเราเนี่ยมีภาวะเหนื่อยล้านะครับท้อแท้จากการทำงาน ซึ่งถามว่าทั้ง หก สาเหตุเนี้ย มันเป็นหน้าที่ของพนักงานฝ่ายเดียวเลยใช่ไหมที่จะต้องแก้ไขเบิร์นเอาท์ด้วยตัวเขาเองคำตอบก็คือมันไม่ใช่แล้วล่ะ ในยุคนึงเราอาจจะมองแบบนั้นเพราะว่าพนักงานคงต้องปรับตัวเอง แต่ในยุคนี้องค์กรก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือพนักงานด้วยส่วนหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคืออย่าง workload เนี่ยถ้าเราจะทำให้เขารู้สึกว่า workload ไม่มากเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองเขาต้องบริหารจัดการตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็องค์กรเองก็ต้องมีการฝึกอบรมพัฒนาผู้จัดการหรือผู้บริหารระดับสูงๆเนี่ยให้รู้จักที่จะมอบหมายงานให้เป็น ให้รู้จักที่จะวิเคราะห์ว่า workload ของใครเป็นยังไง หนึ่งวันมี แปด ชั่วโมงทำงานเนี่ยโดยสถิติของบริษัทเราแล้วขนาดไหนที่เรียกว่าโหลดเกินไป ขนาดไหนที่เรียกว่าน้อยเกินไป ก็ต้องมีข้อมูลเหล่านี้เพื่อสนับสนุนการมอบหมายงานให้กับผู้จัดการด้วยนะครับ เรื่องของ reward แบบนี้ฮะ สาเหตุถ้ามาจาก reward ตัวพนักงานเองคงแก้ด้วยตัวเองไม่ได้นั่งสมาธินั่งโยคะเพื่อทำใจมันคงไม่ใช่นะฮะ มันทางด้านองค์กรเองก็คงต้องมาช่วยในแง่ของการปรับปรุงระบบ reward ให้มันมีความเป็นธรรม ต้องดูทั้งภายในนะครับว่างานแบบไหนควรจะ reward มากน้อยด้วยหน้าที่ของรับผิดชอบ หลังจากนั้นก็ต้องเหลือบไปดูข้างนอกว่าเออการแข่งขันเนี่ยเราจ่ายต่ำไปไหมนะครับเมื่อเทียบกับตลาดข้างนอกที่เขาจ่ายกันอยู่ณปัจจุบัน reward มันสอดคล้องกับความเหนื่อยยากในช่วงจังหวะเวลาการทำงานของพนักงานมากน้อยแค่ไหน สิ่งเหล่านี้มันปรับปรุงได้นะครับในส่วนขององค์กร เรื่องของ fairness นะฮะเราก็สามารถที่จะพัฒนากลุ่ม manager ของเราผู้บริหารของเราให้รู้จักคำว่า fair มากขึ้น ลดเรื่องการเมืองในองค์กรลงนะครับ โดยการสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้ผู้นำองค์กรต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมาก เรียกว่าถือว่าเป็นแม่งานเลยฮะในการที่จะสร้างเรียกว่า fairness ทั้ง organization ให้ได้ เรื่องของ new culture ทั้งหมดเพื่อทำให้พนักงานมีพลัง แล้วก็ไม่เกิดอาการเหนื่อยล้าบ่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับสังเกตนะฮะว่าตัวพนักงานเองบางครั้งแก้ไขด้วยตัวเขาเองมันได้แค่ส่วนเดียว นะถ้าเกิดเขาสามารถจะทำใจให้สงบเปลี่ยนมุมมองได้ละ แต่พอกลับมานั่งทำงานในบริษัทก็มาเจอกับสภาพแบบเดิมอีก มันก็วนกลับไปอยู่ดีถูกไหมฮะ ดังนั้น burnout ทางที่ดีที่สุดถ้าจะแก้ หนึ่ง ให้ความรู้กับพนักงาน อาจจะต้องมีโค้ชมี mentor นะครับ หรือว่าจะเป็นวิทยากรเก่งๆ ที่สามารถจะทำให้เขาเปิดใจเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองบางอย่างได้ อันนี้คือมุมของพนักงาน อีกมุมหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือมุมขององค์กรนี่แหละฮะ เราจะทำยังไงที่ให้สภาพการทำงาน ให้ผู้จัดการ ให้ผู้นำเนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงตนเองเพื่อลดภาวะความเครียดของพนักงานลง เปลี่ยนสไตล์การทำงานสักหน่อยไหม ทำให้เขารู้จักที่จะพูดคุยเรื่องสัพเพเหระบ้างนะครับ มีกิจกรรมเพื่อลดความตึงเครียด คือบางองค์กรผู้บริหารนี่ก็ไม่เคยเล่นเลยก็มีนะครับ เรียกว่าเครียดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะ เวลาจะทำอะไรตลกๆก็ทำไม่ได้ บอกว่านี่ไม่ใช่เกี่ยวกับงาน มันต้องออกไปนอกออฟฟิศนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็จะไปสร้างความเครียดให้กับลูกน้องมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นพวกนี้ครับ บรรยากาศเหล่านี้สิ่งต่างๆที่จะสามารถจะลด ความเครียดสะสมของพนักงานได้เนี่ย เราก็คงต้องช่วยในมุมของ organization ด้วยส่วนหนึ่ง สองอย่างบวกกันก็คือตัวพนักงานและ organization ถ้าสามารถจะ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็หาสาเหตุที่ทำให้เกิด burnout แล้วก็ค่อยๆแก้เนี่ยฮะ สุดท้ายแล้วพนักงานองค์กรเราก็จะลดอัตราการ burnout ลงไปได้นะครับ ก็ต้องลองดูนะฮะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หนักจริงๆนะครับ ถ้าท่านรู้สึกผมว่า ในประเทศไทยเองเราเองก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน โดยเฉพาะหลายองค์กรที่ต้องเจอกับภาวะโควิด สิบเก้า มาค่อนข้างนานนะเป็นปีๆอะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะมีทางออกสักพักหนึ่งเริ่มดีขึ้น สักพักหนึ่งเริ่มหล่นลงไปอีกละ แล้วก็ทำท่าว่าจะไม่ค่อยจะดีขึ้นแล้วในช่วงนี้ มันก็เกิดอาการเครียดสะสมได้ ดังนั้นในจังหวะนี้ถ้าองค์กรช่วยเหลือพนักงานได้ เปลี่ยนบรรยากาศได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวผู้บริหารเองอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติบางอย่าง เพื่อลดภาวะตึงเครียดในจังหวะนี้ของพนักงานลง แต่สุดท้ายแล้วเวลาทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม พนักงานก็จะมีความรู้สึกว่าเออที่นี่เป็นองค์กรที่น่าทำงานด้วย แต่ขณะว่าเครียดๆแล้วองค์กรเองก็ยังให้ความสำคัญกับตัวพนักงานนะครับ ก็ฝากประเด็นเรื่อง Burnout กับวิธีการแก้ไขสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ